สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนเราจะมาทำฟักทองแกงบวดกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ตั้งกะทิลงไปแล้วนะ แล้วเราก็ให้มันร้อนนิดๆเราก็ใส่ฟักทองลงไปนะคะ แล้วเราก็ ปล่อยให้มันเดือด ไว้ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเอากะทิลงไปแล้วก็ เราก็ใส่น้ำลงไป แค่นี้เองนะคะ เนี่ยน่ากินไหม น่ากินมากเลย เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บเราจะใส่ไป3ช้อนนะคะ ทำไมเราถึงใส่น้ำตาลปี๊บเพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันจะช่วยให้มันหอมได้นะคะ ใส่ลงไปหมดเลยนะคะที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ3ช้อนโต๊ะนะคะ ก็เป็นสูตรของเรานั่นก็คือจะใส่ เกลือนะคะ ลงไปสักช้อนชานะคะ ช้อนชา นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ที่เรียบร้อยแล้วเราก็ปล่อยให้มันเดือดแป๊บนึง อัน นี้ก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินมาก ของเรา สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนเราจะมาทำฟักทองแกงบวดกันนะคะ อัน